ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะคะ อัปเดตมาอีกแล้วนะ ก็อัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมวะ แต่เมื่อวานเราเข้าไม่ได้ <laughs> เมื่อวานเข้าไม่ได้ทั้งวันเลยจ้า ชีวิตอะเนาะ รับปิดปรับปรุงนะคะ ตอนนี้ ทางเพจเกมเขายังทำไม่นั่นอยู่นะ ยังมีกิจกรรม กิจกรรม กิจกรรมวันฮาโลวีนอยู่นะคะ แนะนำให้ไปเล่นกันได้ เอ่อ เดี๋ยวนะ เดือนเมื่อกี้เป็นเดือนสิบสามเอ็ดก็เป็นประมาณนี้สำหรับโค้ด อาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้ค่ะเข้ามาดูใช่ไหม ใช่ วิญญาณดับจิตแล้วก็ ชุดเซ็ต ยื้อเป็นสีเขียวมาเลยอ่ะ อ้าวอยู่ดีๆก็วาร์ปมา วาร์ปมาแบบไม่มีบีไม่คูณบังบังไว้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 ไม่เห็น โผล่ขึ้นมาจากโลงนะคะ ล่าสุด ชุดแบบเขียวตะไคร่น้ำเลยเดียว แล้วแบมบางแบบบางแบบย่องแย้งมาก เป็นไรวะลิ้นพันกันจัดๆเลยวะเนี่ย พูดไม่เป็นถ้อยเป็นคำเลย สลับหน้าตานะคะ แล้วก็ปรีกเป็นปลีกผีเสื้อ ไม่น่าใช่ผีเสื้อแล้ววะอ๋อหุบหุบ หุบได้ด้วยวะ หุบได้ด้วยแหละ <laughs> อันนี้ พาหนะเดี๋ยวนะพาหนะเป็นก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่า หีบ โลงศพยมโลกนะคะเขาว่างั้น ส่วนชุดลำลองนะคะ ก็จะแนวนี้เลย แล้วมีเอฟเฟกต์ข้างหลังด้วยละจ้า ประดับพื้นหยีมาก ถามจริง ไม่ค่อยน่าสนใจเลยอะ หยองหยองยังไงไม่รู้ ว่าแต่อันนี้สวย อันนี้เจ้เท่จัดเท่เกิน หมุนฟรีหนึ่งครั้ง แล้วก็เดี๋ยวนะ บ้านเสียงไทยล่าสมบัติชิงโชค บ้านเสียงไทยดูรางวัล ชุดลูกสาวลูกชายเหมือนเดิมนะฮะ พรีวิวไม่ได้เหรอ พรีวิวไม่ได้แล้วแฮะ ปกติมันจะขึ้นแบบพรีวิวแบบทั้งเซตให้ ชุดลูกท้อ เป็นท้อเลยฮะ กลุ่มซื้อ อันนี้เป็นผ้าปิดตา แล้วก็เป็นเหรียญลัคกี้ ส่วนในกล่องก็มีเหรียญลัคกี้ เหรียญฟ้า เหรียญแดง แล้วก็สแตม ชุดสแตม ก็ถือว่าโอเคนะ อืม ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะรอบนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเค แล้วก็ อะไรอีกประจำวัน ไม่น่าเกี่ยว จำกัดเวลา Quest Active เราลบแล้วโหลดใหม่เออสำหรับคนที่เข้าไม่ได้นะคะ ลองล้างข้อมูลแล้วโหลดใหม่ หรือไม่ก็ซ่อมแล้วโหลด ซ่อมซ่อมในเกมอ่ะ มันจะมีขึ้นให้อยู่ก่อนที่เราจะเข้าเกมอ่ะ ถ้าสองอย่างนี้ยังเข้าไม่ได้ ลบแล้วโหลดใหม่เลย เพราะว่านี่ก็ลบแล้วโหลดใหม่ถึงเข้าได้ ใช้วิธีนั้นไหมได้นะคะ ต้องเข้าใหม่ ต้องลบแล้วโหลดใหม่เอ้ยชุดน่ารัก อันเนี้ยอันเนี้ยเออ อันนี้ก็น่ารัก แบบโลลิต้า เติมเงินสะสม ชุดลูกสาวลูกชาย เนี่ย ปกติมันต้องมีพรีวิวอย่างเงี้ยให้ แต่อันนั้นไม่มีแฮะ ชุดลูกชายนะคะ แล้วก็มีไข่อีสเตอร์ แล้วก็ชุด อ๋อ นี่ไงที่มันมีโชว์อยู่ข้างนอกอะ ก็สวยนะ อืม มีผ่านนะน้องแพนด้า แพนด้า แล้วก็ อธิษฐานบนดาวตก ผลดาวตกอาทิตย์ที่แล้วเป็นชุด ซึ่งมันเป็นแบบว่าของไม่เกลือ เขาก็เลยอัพ อัพไอเนี้ยขึ้นมา อัพหินดาวขึ้นมา <laughs> ทุกคนบอกว่า เอ้ยทำไมจีมันแพงขึ้น มันแพงเพราะว่าชุดก่อนนี้มันมันมีแต่ชุดอะ ซึ่งเราได้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ลืมจ้า ชีวิตติดความลืมครับจังหวะนี้ นี่ไม่เกี่ยว ซื้อ yes แล้วก็สุ่ม โอเค เอ๊ะ มันต้องสุ่มยี่สิบครั้งปะ ใช่ปะ ไม่ได้เข้าไม่ได้แป๊บเดียวแม่งจะลืมแล้วจ้า ว้ายตังจะหมดไว้ไว้ฉันเอาไปทำอะไรวะก่อนหน้านี้ น่าจะสุ่มสุ่มอะไรสักอย่างแหละ แล้วก็เดี๋ยวนะ ใส่โค้ดใส่อะไรเรียบร้อยเนาะ เพลงใหม่มาสองเพลงนะคะจากอาทิตย์ที่แล้ว ความเงียบที่ดังที่สุดกับซ่อนกลิ่นนะคะ เป็นเพลงไทยทั้งนั้นเลย แล้วก็ อันนี้ไม่เกี่ยว โทษที โทษที มันลื่น มันลื่น เดี๋ยวเข้าไปเปิดไอ้นี่เลยแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวดิ เราต้องไปนี่ก่อนนี่ เนี่ย อธิษฐานผลดาวตกราคาก็เนี่ยจะเท่าเดิมแล้วนะ ราคากับลงมาเซตเดิม จะวิ่ง ไว้ได้ไข่อะรอบเนี้ย ดูซิว่าจะเปิดได้แล้วเปล่า ชุดนะคะ โอ้ย ไม่พอแล้วปะเอ้ย นี่ยังพออยู่อีกรอบนึง ยังไง จะวิ่งรองเท้า รองเท้านี่ออกบ่อยมาก อันนี้คืออะไรอะ ออนเราอินสะสมเหรอ ส่วนนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือ อันนี้คืออะไรอุ้ย อ๋อ ของฮาโลวีนนี่นะ อย่าบอกว่า เอ้ย ดูไม่ได้เหรอ เป็นอะไรอะ เป็นของแต่งบ้านเหรอ น่าจะแต่งบ้านปะเนี่ย รอบที่แล้ว เอาจริงๆมันก็ไหวอยู่นะ ผ่านมาปีนึงแบบ จำได้ก่อนหน้านี้มันมี ไอ เลี้ยงหรือหลอกอะ Trick or Treat อะ คือแบบวนแป๊บๆมันวนกลับมาเหมือนเดิมอีกละ วนของตกแต่ง แต่งบ้านสิ่งที่เหลือก็มีแต่เกียร์กี้กับไข่นะ แพ็กสุดคุ้ม อุ้ยชุด แดงแรงรีส หอยน่ารัก สีแดงนี่เรารักไว้ก่อน แพ็กสุดคุ้มอันที่อันแรกนะคะ ก็จะเป็นเซตนี้เลย น่ารักจังตัวละครประกอบเนี่ย นี่เป็นอีเวนต์เขากิจกรรมแตรเนี่ยไง นี่ไงยังมีอยู่ใช่ไหม หลอกหรือเลี้ยง นี่ไง พวกเธอจ๋า อันนี้เหมือนเดิมปะเนี่ย น่าสนใจ น่าสนใจ อย่าลืมมาทำกันนะ อีเวนต์หมดวันที่เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวก่อนแป๊บ วันที่สองเดือนสิบเอ็ดนะคะสำหรับอีเวนต์ ไอกิจกรรมแตรเนาะ ตามนี้ ไปเปิดไข่ดีกว่าเรา จะวิ่ง เปิดอันไหนก่อนนะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ไข่จาก ไข่จากอาทิตย์ที่แล้วยังไม่ได้เปิดเหรอ อ่ะ มารวมยอดที่นี้เลยแล้วกันนะคะทุกคน รวมยอดไข่ยมยอดเอาไข่ไหนก่อนดีล่ะ มันต้องได้สักไข่แหละ อันนี้จากอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม ชุดเซ็ต เนี่ย เราไม่ได้ดูไง ไม่รู้ทำอะไรอาทิตย์ที่แล้วว่นเวอร์มาก จำไม่ค่อยได้ละ สมอง นอนน้อย ทุกวันนี้นอนน้อยมากเลย <laughs> สมองตัน ไอ้จ้ะ ปีกมา ได้ปีกเฉย อ่ะ คุ้มละ เดี๋ยว อันนี้ล่ะ ไม่น่ารักอะ โอ้โห เซ็กซี่มากแม่ ใช่ รู้สึกว่าจะได้ชุดปะ อีกอย่าง อีกแบบหนึ่งอะ อึ๊บ อุ้ยแต่เราได้ เราได้นี่มาแล้วไงเธอ เราได้ ปีกมาแล้วอะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ สำหรับ สำหรับสิ่งที่เขาให้มาฟรี หรือว่า หรือว่า นี่ จำไม่ได้ว่าไข่จากไหนมาจากไหนเนี่ย มันมาจากไหนเนี่ยไข่พวกเนี้ย เออ ออกเรือหาผู้สาว แล้วนางเงือกก็บินขึ้นมา ไม่น่าใช่นางเงือก อะไรอะ ผีเสื้อเหรอ พากันไปโลด ค่อยสิเปิด ปิ้ง <laughs> น่าจะเกลือแล้วล่ะ ดูทรง จะวิ่ง หรือว่ารอบที่แล้วเราไม่ได้เปิดวะทุกคนนี่ไงที่เราไปเปิดมาเรียนน้ำพุอะไรสักอย่าง เอาเถอะอะ ตัวนี้เป็น โต๊ะสนุกล่าสุด อันล่าสุดนี่ไง หมดแล้วปะเออน่าจะหมดแล้ว ลองลุ้นดูซิว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่า อะไรอ่ะ อุ้ยตา ได้ปีกมาแล้วก็เกลือเลยฮะตามนั้นเลย จบแล้วเนาะหมดแล้วเนาะหมดแล้วแหละ หมดละ แต่สิ่งที่ได้ก็จึ้งอยู่นะ เนี่ย สำหรับชุดชุดนี้นะคะ เราเพิ่งไปแคปไปแคปถ่ายรูปมาแล้วก็เอาไปเล่นกิจกรรมในในเฟซไม่รู้ว่าจะได้ของรางวัลหรือเปล่า ไม่รู้เขาแจกให้ทุกคนหรือเปล่านะถ้าแจกให้ทุกคนก็นั่นแหละ ก็น่าจะได้ถ้าได้เดี๋ยวเรา มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วเราจะได้อะไรจากของฟรีกิจกรรมนี้กันนะฮะ ออกยังไงนี่ อ๋อออกอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวหมดหรือยังหมดแล้วปะ น่าจะทำหมดแล้วนะเออน่าจะหมดแล้วแหละลืมไปนี่เลย คาดเคลื่อนนิดนึงใส่โค้ดไว้ล่วงหน้าแต่ใส่ผิดด้วยขออภัยค่ะ ไปใส่วันที่หนึ่ง โทษทีได้ไหมล่ะ เออชีวิต อ่ะตามนี้นะคะใส่ใหม่นะทุกคน ทุกคนอยู่ในขับนะคะใส่ใหม่ขอโทษขอโทษฉันใส่ผิดแล้วฉันก็เข้าเกมไม่ได้เลยโทษจริงๆอ่ะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะเดี๋ยวว่างๆต้องแวะมา stream เกมนี้นะแล้วก็ เออนั่นแหละเดี๋ยวมา <laughs> เออไปละ